ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไส้หมึกปากกาของปากกายี่ห้อ Parker รุ่น Urban นะครับตัวนี้เป็นสีมุกขาวสวยนะครับเป็นรุ่นที่เป็น gen แรกตัวนี้ได้รับความนิยมสูงนะครับเพราะว่า เห็นไหมครับความโค้งของเขานะครับโอเคเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับก็หมุนหมึกนะครับหมุนตัวหัวตัวด้ามออกแล้วก็ถอดตัวนี้ออกนี่คือหมึกนะครับที่เป็นไส้ปากกาของ Parker นะครับ Parker แล้วก็โฟควิกโฟนะครับแล้วก็ Make in front นะครับ ตัวนี้เป็น M ไซส์ M ขนาด M 1.0 นะครับ เราก็ของใหม่เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ตัวนี้ระวังสปริงนะครับ ข้างในจะมีสปริงเล็กๆอันนึงนะครับระวังหายนิดนึงนะครับ เวลาถอดออกมาต้องดูนิดนึงนะครับ แล้วก็เสียบให้ตรงสปริง ถ้าตรงสปริงปุ๊บมันจะเด้งเด้งดึงดึงแบบนี้ ถ้าตรงไม่ตรงสปริงปุ๊บมันจะฝืดๆนะครับ เราก็หมุนกลับเข้าไปตรงนี้ หลังจากหมุนแล้วนี้เราก็จะ test ปากกาครับ ปากกาตัวนี้เป็นความงดงามสวยนะครับ ไม่ให้กดไม่ให้อะไรครับ Urban จะเป็นหมุนนะครับเห็นไหมครับหมุน จับถนัดดูดีครับ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยครับ แล้วก็ตัวนี้เลิกผลิตแล้วนะครับ เป็นของที่เก็บสะสมนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกา รุ่น Parker Urban นะครับ ก็โพสต์ใต้กระทู้ได้นะครับ ผมจะตอบคำถามให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ